ในจังหวัดนำร่อง 4 จังหวัดด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณธินกรวีรพลศิลป์ค่ะ
ขอนแก่นสุโขทัยและลำปาง คือ 3 จังหวัดที่สามารถรับชมการทดลองออกอากาศทีวีระบบดิจิตอลอย่างเป็นทางการวันนี้เป็นวันแรก นอกเหนือจาก 4 จังหวัดนำร่องอย่างกรุงเทพ เชียงใหม่สงขลาและนครราชสีมา นี่คือเครื่องส่งทีวีดิจิตอลที่ถูกนำมาติดตั้งอย่างสถานีเครื่องส่งโทรทัศน์และซ่อมบำรุง บริษัทอสมทจำกัดมหาชนจังหวัดขอนแก่น ปลายเดือนกันยายนปีที่แล้ว พร้อมๆกับสุโขทัยและลำปาง เพื่อเตรียมพร้อมบุคลากรและเครื่องมือให้พร้อมแข่งขัน รองรับโครงข่ายดิจิตอลและช่องรายการชุมชนที่จะเกิดขึ้นอีก 12 ช่อง โครงข่ายของอสมทจึงครอบคลุมพื้นที่มากกว่าเจ้าอื่น โดยทดลองออกอากาศอย่างไม่เป็นทางการมาตั้งแต่ติดตั้งเสร็จ ซึ่งเจ้าที่ออกให้บริการประชาชนที่มีปัญหาการรับชมแล้วหลายราย
ตามที่เราออกอากาศมาก็มีผู้ชม เริ่มติดตามเยอะขึ้นนะฮะ สังเกตจากว่าที่สัญญาณที่เราขาดหายปุ๊บเนี่ยจะมีโทรศัพท์เข้ามาว่า จะออกอากาศอยู่ไหม ก็แสดงว่าผู้ชมเนี่ย ให้ความสนใจเกี่ยวกับทีวีดิจิตอลเยอะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตขอนแก่น คือหนึ่งในหน่วยงานที่เห็นความสำคัญของการปฏิวัติวงการโทรทัศน์ จึงหากล่องรับสัญญาณหรือ set top box มาต่อให้นักศึกษาได้ชมตั้งแต่การทดลองออกอากาศวันแรก
รู้สึกว่า มันสะดวกดีค่ะ ภาพคมชัดแล้วก็ ทางเลือกให้เราดูได้หลากหลายอะค่ะ จากการที่ตอนเราดูฟรีอะค่ะ ไม่ต้องมาเสียตังค์
อย่างไรก็ตามชาวขอนแก่นส่วนใหญ่ยังคงรับชมโทรทัศน์ในระบบเดิม แม้จะติดตามข่าวสารอยู่บ้าง แต่จะค่อยๆทำความเข้าใจ รอจังหวะที่เหมาะสม ก่อนเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบดิจิตอลอย่างเต็มตัว
แต่ณตอนนี้เนี่ยมันเพิ่งใหม่อยู่เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปใช่ไหมคะไม่ใช่ว่ามาปุ๊บเราจะต้องเอาปั๊บไม่ใช่ต้องคอยดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ มันมีหลายค่ายมั้งที่จะทำไอตัว set box ตรงนี้เอาขึ้นมาใช่ไหมคะตอนนี้ที่ดูข่าวเมื่อวานคือของช่อง 9ค่ะก็คือเพิ่งรู้มาของช่อง 9 มาเปิดตัว
ปัจจุบันโครงข่ายดิจิตอลของอสมทมีช่องรายการ 6 ช่อง เป็นของอสมท 2 ช่อง คือช่องวาไรตี้คมชัดสูงเลขช่อง 30 และช่องเด็กความคมชัดมาตรฐานช่อง 14 ที่เหลือเป็นของสปริงนิวไทยรัฐไวท์ทีวีและไทยทีวี ธินกร วิลาพลศิลป์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
ช่วงหน้าในข่าวต่างประเทศนะครับกลับมาติดตามความคืบหน้าเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศชิลีนะครับ 8.2 ริกเตอร์ซึ่งล่าสุดก็มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 5 คนนะครับกลับมาหลังโฆษณาครับ
กิจกรรม MCOT New Smart Club คำถามประจำวันนี้ถามว่าเหตุระเบิดร้านขายของเก่าเกิดขึ้นย่านใด พิมพ์ 1 ตอบลาดพร้าว พิมพ์ 2 ตอบลาดปลาเค้าพิมพ์คำตอบ 1 หรือ 2 แล้วส่ง SMS มาที่ 4111004 เพื่อลุ้นรางวัลประจำเดือนจี้ทองคำอสมทและรางวัลใหญ่ประจำปี รถยนต์มูลค่ารวมเกือบ1 ล้านบาท ตอบถูกมากมีสิทธิ์มาก
สุขภาพนักเรียนไทยจากไพบูลย์ควรเพิ่มพูนสอนเกษตร